นุ่น วรนุชจัดเต็มรำอินเดีย ถวายพระพิฆเนศ แฟนๆแห่ชมความงาม นุ่น วรนุชนางเอกมากความสามารถนั้นครับจัดเต็มรำอินเดียภารตนาฏยัม ถวายบูชาสักการะองค์พระพิฆเนศ แฟนๆนั้นแห่ชื่นชม เรียกว่าจัดเต็มเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับนักแสดงสาว อย่างนุ่น วรนุชนางเอกมากความสามารถจากละครเรื่องเข็มซ่อนปลาย ที่ล่าสุดเธอนั้นนำทีมผู้จัดและนักแสดงทำพิธีบวงสรวงละคร และพิเศษสุดๆกับการควงเพื่อนรักอย่างสาวเจี๊ยบชมพูนุช จัดเต็มรำอินเดียถวายบูชาสักการะองค์ปฐมพระพิฆเนศ เล่นเอาแฟนๆพากันชมความสามารถ และความสวยงามของนุ่น วรนุชแบบไม่ขาดปาก เรียกว่าไม่เสียชื่อเด็กนาฏศิลป์จริงๆ โดยล่าสุดนั้นนุ่นได้โพสต์คลิปและภาพการรำภารตนาฏยัมลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับข้อความว่าภารตนาฏยัม ถวายบูชาสักการะองค์พระปฐมพระพิฆเนศ ขอความเจริญรุ่งเรือง จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ผู้จัด นักแสดงและทีมงานทุกคน ของละครเข็มซ่อนปลายนะคะ ขอส่งบุญนี้ไปถึงกัลยาณมิตรทุกคนด้วยนะคะ แฮชแท็กเข็มซ่อนปลาย 15 สิงหาคม 2565 ท่ามกลางแฟนๆและเพื่อนนักแสดงที่ติดตาม ต่างเข้ามาชื่นชมในความสวยของนุ่นกันเป็นจำนวนมาก ต้องบอกว่าไม่เสียชื่อเด็กนาฏศิลป์เลยจริงๆ